แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์รีวิวรถ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ภาษาไทยความยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คำครอบคลุมภายในภายนอกสมรรถนะและราคาพร้อมสำหรับช่อง Mk Auto Review ไม่มีหัวข้อหรือแบ่งซีนครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Mk Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับกระบะพันแกร่งที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Ford Ranger รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรถที่ผสมผสานความดุดัน ทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นสายลุยหรือคนที่ต้องใช้รถในชีวิตประจำวัน Ranger รุ่นใหม่ก็ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน วันนี้เราจะมารีวิวแบบเจาะลึกทั้งภายใน ภายนอกสมรรถนะและราคาของ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆกันครับ เริ่มจากภายในกันก่อนเลย Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบภายในใหม่ทั้งหมดเพื่อเน้นทั้งความทันสมัยและความสะดวกสบายในทุกการใช้งาน พอเปิดประตูเข้ามาจะรู้สึกได้ถึงความพรีเมียมแบบที่ไม่ค่อยเห็นในรถกระบะทั่วไป ห้องโดยสารมีความกว้างขวางเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รับกับสรีระมากขึ้น วัสดุที่ใช้ก็มีทั้งแบบผ้าและหนังขึ้นอยู่กับรุ่น โดยในรุ่นสูงๆจะใช้หนังแท้ที่ดูหรูและนั่งสบายมากเป็นพิเศษ เบาะหน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง และยังมีระบบทำความร้อนในบางรุ่น พวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชันใช้งานง่าย พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่อยู่ในตำแหน่งที่พอดีมือ ส่วนจอแสดงผลตรงกลางเป็นแบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วขึ้นไปในรุ่นสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย หน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่หลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยให้การอ่านค่าต่างๆชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเร็ว รอบเครื่องยนต์หรือระบบช่วยเหลือต่างๆภายในรถมีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ และยังมีที่ชาร์จแบบไร้สายมาให้ในบางรุ่น เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระหว่างขับขี่ พื้นที่ในแคปด้านหลังมีการจัดวางให้กว้างขึ้น เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสัมภาระ หรือใช้เก็บของมีค่าที่ไม่ต้องการวางไว้กระบะท้าย นอกจากนี้ยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และช่องเสียบชาร์จไฟอีกด้วย โดยรวมแล้วภายในของ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ถือว่าก้าวล้ำไปอีกขั้นในโลกของรถกระบะ ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ใน เอส ยู วี ระดับกลางมากกว่ากระบะทั่วไปทั้งในเรื่องวัสดุฟังก์ชันและความสะดวกสบาย ต่อกันที่ภายนอก Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ด้านดีไซน์ที่แข็งแกร่งและดุดันเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยรุ่นใหม่นี้มีการออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูบึกบึนและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ Ford อยู่ตรงกลางอย่างโดดเด่นไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์ตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Ford ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ดูสูงและมีมิติ เพิ่มความรู้สึกแข็งแรงส่วนไฟท้ายเป็นแบบเลดเช่นกัน และยังออกแบบให้ดูต่อเนื่องกับเส้นสายด้านข้างตัวรถ ล้ออัลลอยมีขนาดตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นยางที่ใช้ก็เป็นแบบ All Terrain สำหรับรุ่นที่เน้นการลุยโดยเฉพาะ ด้านท้ายของรถมีกระบะท้ายที่มีการเสริมโครงสร้างใหม่ให้แข็งแรงมากขึ้น รองรับการใช้งานหนักได้ดีนอกจากนี้ยังมีช่องปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ในกระบะท้ายสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เครื่องมือไฟฟ้าเมื่อออกนอกสถานที่ และยังมีระบบไฟส่องสว่างรอบกระบะท้ายที่ช่วยให้ทำงานได้แม้ในที่มืด กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การจอดหรือขับในที่แคบทำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังมีราวหลังคาและบันไดข้างที่ช่วยเสริมลุคแกร่งให้กับตัวรถอีกด้วย พูดถึงเรื่องสมรรถนะ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มีขุมพลังให้เลือกหลากหลายตามรุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยวหรือเทอร์โบคู่ไปจนถึงเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบสำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังสูงสุด โดยเครื่องยนต์แต่ละตัวถูกปรับจูนให้มีประสิทธิภาพทั้งด้านกำลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ สิบ สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล และยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายโหมด เช่นโหมด Normal Eco Sport Town Hall และ Off-Road ทำให้สามารถปรับการตอบสนองของรถให้เข้ากับสถานการณ์การขับขี่ที่หลากหลาย ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อให้รองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น และให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งหรือขับในทางขรุขระ มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับเป็นระบบขับเคลื่อน สอง ล้อได้ตามความเหมาะสม และสำหรับสายลุย รุ่น Wildtrak หรือ Raptor ยังมาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงเขา ที่ช่วยให้ขับในทางวิบากได้อย่างมั่นใจ ระบบความปลอดภัยของ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ก็อัดแน่นไม่แพ้รถ เอส ยู วี ระดับสูงมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง เรื่องของราคานั้น Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล ที Wildtrak ไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Raptor โดยราคาจะเริ่มต้นประมาณ แปดแสน ปลายถึง เก้าแสน ต้นๆสำหรับรุ่นพื้นฐาน และจะขยับขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทในรุ่นท็อปที่มีออปชั่นจัดเต็มทั้งหมด ราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้รับ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับเทคโนโลยีภายใน สมรรถนะและระบบความปลอดภัยที่ Ford จัดมาให้เต็มที่อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นและการรับประกันจากศูนย์ Ford ที่ช่วยให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในระยะยาว สรุปแล้ว Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า เป็นกระบะที่ไม่ได้เป็นแค่รถใช้งานทั่วไป แต่เป็นรถที่สามารถเป็นได้ทั้งเพื่อนร่วมทางในชีวิตประจำวัน รถสำหรับครอบครัวหรือรถสำหรับการผจญภัยด้วยดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความปลอดภัยระดับสูง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งความแรง ความสบายและความคุ้มค่า Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mk Auto review ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชันที่มีเสียงบรรยายแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้น หรือให้ผมแปลงเป็นไฟล์พร้อมใช้งานเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ